สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามดึกเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ กับหลังจากเดินทางทั้งวันพี่น้องครับ มื้อนี้ก็กลับเข้ามาช่วงเย็นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำธุระส่วนตัวนะครับเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กินข้าวอาบน้ำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มารับชมนะครับผม เลขวิ่งพะเยานะครับ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 เนาะพี่น้อง นึกว่าใส่เสื้อกลับด้านพี่น้องนะครับเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานะครับผม แม่พะเยานะครับเนาะ เลขวิ่งเพิ่น 5 กับ 6 นะครับเนาะ เด่นทั้งสองตัว เด่นทั้ง 5 ทั้ง 6 5 มาหลักร้อยนะครับเนาะ มา 530 6 มา 62 ล่าง มาหลักสิบนะครับเนาะ จับหลักก็แม่น แต่ว่าชุดที่แม่จับคู่ให้นี่ก็หลุดอยู่พี่น้อง แต่แม่เพิ่นย้ำว่าเลขวิ่งมาทุกงวด มาทุกงวดจริงๆ ตอนนี้แม่พะเยาอยู่ในสาย สวัสดีครับแม่
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีตอนดึกหน่อยนะแม่เนาะ
จ้า
<laughs> นัดแม่ไว้ แม่บอกว่าประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง นี้ก็ประมาณ 3 ทุ่ม จะ 3 ทุ่มกว่าแล้วท่านผู้ชมนะครับผม เป็นยังไงแม่ สบายดี
สบายดี โอ้ ฝนตก
ครับ
ฝนตกมาก น้ำท่วม บขส. เลยอะ
โอ้ ในตัวเมืองพะเยานี่เหรอแม่
จ้า
โอ้
น้ำ ไอ้รถเก๋งครึ่งคัน
โอ้
น้ำขึ้นมาครึ่งคันรถเลยอะ
ครับผม ที่นี่
พอดีเขา
ที่นี่วันนี้ก็ตกแรงนะแม่ ตอนบ่ายก็ตกแรง ก่อนที่ผมจะกลับเข้ามา ครับ
นี่ตกหัวค่ำอยู่
ครับผม
นี่ก็ยังปรอยๆ อยู่
ยังปรอยๆ อยู่ งวดที่ผ่านมาเป็นไงแม่
ก็เสียดาย
เนาะแม่เนาะ
เออ เสียดายอ่ะ
งวดนี้เอาใหม่
แต่ที่จับคู่น่ะ ที่ 50 นะ
ครับ
มันจะเป็นคู่โต๊ด คู่วิ่ง เขาเรียกวิ่งห้า
ก็มาแต่เลขวิ่งนะแม่เนาะ
เลขวิ่ง
มาเลขวิ่งมา 5 ให้วิ่ง 5 กับ 6 บนล่าง เลขติด 890 เลขติดนี่ 0 ก็มานะแม่เนาะ 0 มาแม่ก็จับอยู่หลักหน่วย ครับ เอางวดนี้ได้มาแล้วใช่ไหมแม่
ได้แล้ว
ได้มาแล้วนะครับผม แม่พะเยานะครับเนาะ เลขวิ่งพะเยา ท่านผู้ชม ตัวไหนครับแม่
1 กับ 3
วิ่ง 1 กับ 3
1 กับ 3
วิ่ง วิ่ง 1 กับ 3 ตัวนี้บนล่างนะแม่เนาะ
จ้ะ บนล่าง
ครับผม เลขติด
496
เลขติด 496 ครับผม
นะ จับคู่
ครับ
14
14
19
19
16
16 ครับ
แล้วก็ 34
ครับ
39
ครับ
36
36 ครับ
เน้น 36
เน้น 36 เลยแม่
ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว 1 กับ 3 เนี่ย เด่นทั้งคู่เลยใช่ไหมครับผม 1 กับ 3 เนี่ย
เด่นทั้งคู่
เด่นทั้งคู่ 1 กับ 3 นะแม่นะ กับเลขติด จ้ะ คือ 496 นะครับ แม่เน้นคู่ไหนนะ
36 อะ กลับด้วย
36 63 คู่เดียวเองเลยแม่ ชอบคู่เดียวเองเหรอ
ชอบคู่นี้แหละ
ก็จะมี 14 19 16 นะครับ 34 39 36 เลขดับ
14 นี่ก็ตัวรอง
ตัวรอง 14
ตัวรอง 14
ตัวรอง 14 ท่านผู้ชมนะครับ ตัวรอง 14 เลขตัวดับล่างแม่ก็แม่นนะ งวดที่แล้ว ดับ 3 ล่าง แม่บอกดับ 3 ล่าง
งวดนี้ 9
9 หรือแม่
งวดนี้ 9
โอ้ ดับล่าง 9
เป็นงวดที่ 16
เป็นงวดที่ 16 9 นี้ไปบนได้ก็คือ 19 39 นี้ถ้ามาได้คือมาบนใช่ไหมแม่
บน บน ถ้ามาก็คือมาบน
ครับ ล่างไม่มี 9
มาบนล่างบน จ้ะ
9 ดับล่างท่านผู้ชมนะครับผม เอาไปดูตัวเลขของแม่พะเยาด้วยกันท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ครับ ของแม่พะเยานี่คืองวดที่ผ่านมานะแม่เนาะ วิ่ง 5 กับ 6 นะครับท่านผู้ชม วิ่ง 5 กับ 6 บนล่างนะครับ เลขติด 890 นะครับ เลขวิ่ง 5 มา 530 บน 6 มา 62 ล่าง กับดับ 3 ดับล่าง 3 ดับก็ดับอยู่นะ พี่น้องนะ ครับ แต่จับคู่อะ จับคู่หลุดอยู่พี่น้องนะครับท่านผู้ชมครับ จับคู่หลุดอยู่ครับ เลขวิ่ง เลขวิ่งนี้แม่นเลย งวดนี้วิ่ง 3 วิ่ง 1 กับ 3 ใช่ไหมแม่
น่ะ 1 กับ 3
1 กับ 3 ท่านผู้ชมบนล่างนะครับผม เลขติด 496 เลขติด 496 14 19 16 34 39 36 34 นี่ผมว่ามายากนะแม่นะ เลข 34 เนี่ย
34 มายาก
<laughs> แม่เน้นให้ที่ 36 กลับตัวด้วยนะท่านผู้ชมนะ กลับตัวด้วยครับ กลับตัวด้วย 36 63 ตัวเน้น 14 41 ตัวรอง เน้นให้สองคู่ ดับล่าง 9 งวดที่เท่าไหร่นะแม่นะ
16
งวดที่ 16 ดับล่าง 9 งวดที่ผ่านมาแม่ ดับล่างดับ 3 ดับล่างดับ 3 ท่านผู้ชม นี่ครับ แม่พะเยานะครับ แคปหน้าจอนะครับผม ครับ แม่พะเยาท่านผู้ชม มั่นใจที่ 3663 ใช่ไหมแม่
จ้ะ 3663
แม่มั่นใจ 3663 ท่านผู้ชมนะครับ ดับเนี่ย 9 นี้มาได้แค่บนใช่ไหมแม่
จ้ะ
ครับ 9 นี้ดับล่าง ดับล่าง 9 ครับ ถ้าชอบสามตัวงวดนี้แม่ชอบตัวไหน สามตัวมีทำไหมงวดนี้
136
136 ท่านผู้ชม จ้ะ 136 ชุดสามตัว 136 นะครับ ชุดสามตัว 136 ครับ ถ้าชุดสามตัวแม่คือ 136
จ้ะ
ถ้าใครชอบสามตัวนะท่านผู้ชมนะ
จ้ะ
ฝนยังตกอยู่ไหมแม่
ตกอยู่
ตกอยู่
ตกอยู่ แต่มันก็ปรอยๆ อยู่เนาะ
เลขวิ่งนี่ถือว่าแม่นนะแม่นะ เลขวิ่ง แต่เลขติดเนี่ย เลขติดนี่ก็มีแม่นนะท่านผู้ชมนะ ครับ เลขวิ่งแม่นี่ตั้งแต่ต้นปีนี่ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมแม่
จ้ะ ไม่หลุดเลย
ยังไม่หลุดเลยนะครับท่านผู้ชม 14 19 16 34 39 36 9 ดับล่างมาได้แค่บน ชุดที่แม่ชอบเนี่ยคือ 3663 นะแม่นะ
จ้ะ
14 41 ตัวรองตัวเด่นรอง
จ้ะ
ทำไมแม่ชอบ 6336 ทำไมชอบชุดนี้แม่
นะ
ทำไมชอบชุดนี้ ทำไมชอบ 3663
363 นี่คือ มัน มันชนเยอะ
ชนเยอะ
3 ก็มาเยอะ 6 ก็มาเยอะ
ครับ
เพราะว่าแม่สถิติแม่ดูแล้ว คือมันจะมาเยอะอะ มาทุกล็อกอะ
ก็เลยไปเด่นที่ 3
ไปเด่นที่ 3 3 กับ 6
39 34 นี่ไม่เด่น
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่ แม่บอกไม่เท่าไหร่ <laughs> ไปเน้นที่ 36 นะครับ นะครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนเท่านี้แหละแม่
จ้ะ
ครับ ขอบคุณแม่พะเยาครับผม ครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
จ้า
ครับ สวัสดีครับผม ครับ นะครับ เลขวิ่งพะเยานะครับท่านผู้ชมครับ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 จากแม่พะเยานะครับ งวดที่ผ่านมาวิ่ง 5 กับ 6 เด่น 5 กับ 6 มาทั้งบนล่างนะพี่น้องเนาะ กับงวดนี้แม่เด่นมาแล้วนะครับ 1 กับ 3 เด่นบนล่าง เลขติด 4 9 6 นะครับ 14 19 16 34 39 36 นะครับเนาะ สามตัวพี่น้องนะครับเนาะ สามตัวจดไว้เลย 136 นะครับเนาะ ตัวที่แม่เน้นคือ 36 63 1441 กลับตัวไว้ด้วยนะครับผม ดับล่างงวดนี้นะครับเนาะ เป็นงวดที่ 16 งวดที่ผ่านมาแม่ดับ 3 ล่าง ดับล่าง 9 นะครับเนาะ 19 39 ในชุดที่แม่ให้ไว้มาได้บนเนาะพี่น้องเนาะ เนาะครับผม อ๋อ เอฟซีถามเข้ามาหลายครับท่านผู้ชมครับว่าผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้หรือยัง เพิ่นส่งมาให้แล้วพี่น้องนะครับเนาะ พรุ่งนี้เช้านะครับเนาะ ค่อยรอชมนะครับท่านผู้ชมครับว่ากับผู้ใหญ่ใจดีครับเพิ่นเน้นชุดใด งวดที่ผ่านมาเพิ่นย้ำเลยนะครับ โค้งสุดท้ายว่าถ้าไม่ติด 0 กับ 9 นะครับ บ่ถูกนะครับเนาะ เพิ่นว่าเน้นที่ 0 ครับ ต้องติด 0 งวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ เอาครับ สามตัวของแม่พะเยาเด้อพี่น้องเด้อ 136 นะครับเนาะ ครับ บ่าวเฒ่ากะขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน ขอบคุณพี่ป้าน้าอานะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เฮงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้โชค บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ